สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยมื้อนี้แอดก็จะมานำเสนอตัวเลข แนวทางสูตรตัวเลขสามตัวคำนวณของอาจารย์บุญพาโชคเนาะอาจารย์บุญพาโชคก็ได้ เอา สูตรสามตัวมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ หลังจากเขามาสามงวดติดค่ะจาก งวดเจ็ดสองห้าพนละค่ะ แอดก็จะมาคำนวณย้อนหลังให้พี่น้องได้รับชม กันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขมันก็มี ถูกมีผิดเนาะค่ะเนาะผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แอดก็จะมาคำนวณตัวเลขย้อนหลังให้พี่น้อง ได้รับชมกันเนาะค่ะ ตัวเลขมันก็มี ถูกมีผิดเนาะก็บ่รู้ว่ามันสิถูกเฮือจังใดเนาะค่ะเนาะก็เอามาคำนวณแจกพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงโควิดเนาะค่ะพี่น้องอาจารย์บุญพาโชคเพิ่นก็ให้เอามาแจก แจกสูตร ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านล่ะค่ะ แอดก็จะมาคำนวณย้อนหลังให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่งวดเจ็ดสองห้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะมาแอดก็จะคำนวณตัวเลขย้อนหลังให้ ชมแล้วก็เป็นตัวเลขของวันที่หนึ่ง กันยายนหกสี่เนาะค่ะเนาะว่ามันสิออกมาเป็นตัวใดเนาะค่ะ ผิดถูกมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากันล่ะเนาะพี่น้อง เจ็ดสองห้าเนาะค่ะเนาะ เจ็ดสองห้าในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่เนาะค่ะเนาะเจ็ดสองห้า เจ็ดสองห้า ค่ะ เจ็ดสองห้านี้ สิบหกกค หกสี่เนาะค่ะเนาะ แอดก็จะมาคำนวณตัวเลขเนาะค่ะเนาะย้อนหลัง ให้พี่น้องได้ ชมกัน เอาเจ็ดมาตั้งเนาะค่ะเนาะเจ็ดมาตั้ง แล้วก็สองมาตั้ง แล้วก็ห้า เนาะค่ะเนาะ กำลังวันเจ็ดนี้เป็นสาม สามเจ็ด กำลังวันสอง หก ศูนย์สี่ กำลังวันห้า สาม สามศูนย์เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มาบวกกันเนาะค่ะเนาะว่ามันจะออกมาตัวใดเนาะค่ะเนาะ เจ็ดบวกสี่ก็ได้สิบเอ็ดก็ใส่หนึ่ง สามศูนย์หกก็ได้หก สามหกสาม ก็เป็นสิบสองก็ใส่สองค่ะ ตัวเลขมันก็ออกมาสองหกหนึ่งค่ะของวันที่ หนึ่งสิงหาคมเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขมันก็ออกมาสองหกหนึ่ง เลขที่ออกมาวันที่หนึ่ง สิงหาคมมันก็สองหกหนึ่งค่ะก็ถูกไปหนึ่งงวดนะคะ ค่ะ บัดนี้ก็มางวดวันที่ สิบหกสิงหาคมแล้วค่ะเนาะ ก็เอาสอง สอง หกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สองหกหนึ่ง สิบหก สิงหาเนาะบัดนี้จะออกมาตัวใดเนาะค่ะเนาะ เอาสองมาตั้งค่ะสอง สองมาตั้งแล้วก็หก แล้วก็หนึ่ง กำลังวัน กำลังวันสองก็ หกศูนย์สี่ กำลังวันหกก็ ศูนย์สองสี่ กำลังวันหนึ่งก็หนึ่งสามสองค่ะ อันนี้จะมาบวกกันนะคะ สี่บวกสี่ แล้วก็สองก็เป็นสิบก็ใส่ศูนย์นะคะเนาะ ใส่ศูนย์ ศูนย์ บวกสองแล้วก็บวกสามก็ได้ห้า นะคะเนาะ หกบวกศูนย์บวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะคะเนาะอันก็ออกมาเจ็ดห้าศูนย์นะคะ เจ็ดห้าศูนย์เนาะของงวดวันที่ สิบหกสิงหาคม ก็ออกมาเจ็ดห้าศูนย์เนาะค่ะเนาะ เจ็ดห้าศูนย์สิบหกสิงหาคม ก็ถูกไปอีกหนึ่งงวดค่ะ งวดวันที่หนึ่งกันยานะคะ งวดวันที่หนึ่งกันยา หนึ่งกันยาเนาะ หกสี่ค่ะ ก็เอาเจ็ด เจ็ดห้าศูนย์นะคะเนาะ เจ็ดห้าศูนย์มาตั้งค่ะเจ็ด ห้า แล้วก็ศูนย์ กำลังวัน กำลังวันเจ็ดก็ สาม สามเจ็ด กำลังวันห้าก็สาม สามศูนย์เนาะค่ะเนาะ กำลังวันศูนย์ก็ ศูนย์ ห้า สี่เนาะค่ะเนาะ บวกกันเจ็ด บวกศูนย์บวกสี่ ก็เป็นสิบเอ็ดก็ใส่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ สามบวกสามแล้วก็บวกห้า ก็เป็นสิบเอ็ด โอ้ก็เป็น ก็เป็นสิบเอ็ด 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 สามบวกสามแล้วก็บวกศูนย์ก็เป็นหกเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นหก ก็เป็นหก นั่นละค่ะผลออกมาแล้วค่ะเป็นหกหนึ่งหนึ่งของงวดวันที่ หนึ่งกันยายนนะคะ ออกมา หกหนึ่งหนึ่งค่ะ งวดวันที่หนึ่งกันยายนนี่เด้อค่ะเด้อ ที่ ถูกหรือผิดก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขมันก็เป็นแค่แนวทางเนาะ สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เพื่อจะไม่ได้ พลาดข่าวสารหรือคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวย มื้อนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยมื้อนี้แอดก็จะมานำเสนอตัวเลข แนวทางสูตรตัวเลขสามตัวคำนวณของอาจารย์บุญพาโชคเนาะอาจารย์บุญพาโชคก็ได้ เอา สูตรสามตัวมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ หลังจากเขามาสามงวดติดค่ะจาก งวดเจ็ดสองห้าพนละค่ะ แอดก็จะมาคำนวณย้อนหลังให้พี่น้องได้รับชม กันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขมันก็มี ถูกมีผิดเนาะค่ะเนาะผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แอดก็จะมาคำนวณตัวเลขย้อนหลังให้พี่น้อง ได้รับชมกันเนาะค่ะ ตัวเลขมันก็มี ถูกมีผิดเนาะก็บ่รู้ว่ามันสิถูกเฮือจังใดเนาะค่ะเนาะก็เอามาคำนวณแจกพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงโควิดเนาะค่ะพี่น้องอาจารย์บุญพาโชคเพิ่นก็ให้เอามาแจก แจกสูตร ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านล่ะค่ะ แอดก็จะมาคำนวณย้อนหลังให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่งวดเจ็ดสองห้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะมาแอดก็จะคำนวณตัวเลขย้อนหลังให้ ชมแล้วก็เป็นตัวเลขของวันที่หนึ่ง กันยายนหกสี่เนาะค่ะเนาะว่ามันสิออกมาเป็นตัวใดเนาะค่ะ ผิดถูกมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากันล่ะเนาะพี่น้อง เจ็ดสองห้าเนาะค่ะเนาะ เจ็ดสองห้าในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่เนาะค่ะเนาะเจ็ดสองห้า เจ็ดสองห้า ค่ะ เจ็ดสองห้านี้ สิบหกกค หกสี่เนาะค่ะเนาะ แอดก็จะมาคำนวณตัวเลขเนาะค่ะเนาะย้อนหลัง ให้พี่น้องได้ ชมกัน เอาเจ็ดมาตั้งเนาะค่ะเนาะเจ็ดมาตั้ง แล้วก็สองมาตั้ง แล้วก็ห้า เนาะค่ะเนาะ กำลังวันเจ็ดนี้เป็นสาม สามเจ็ด กำลังวันสอง หก ศูนย์สี่ กำลังวันห้า สาม สามศูนย์เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มาบวกกันเนาะค่ะเนาะว่ามันจะออกมาตัวใดเนาะค่ะเนาะ เจ็ดบวกสี่ก็ได้สิบเอ็ดก็ใส่หนึ่ง สามศูนย์หกก็ได้หก สามหกสาม ก็เป็นสิบสองก็ใส่สองค่ะ ตัวเลขมันก็ออกมาสองหกหนึ่งค่ะของวันที่ หนึ่งสิงหาคมเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขมันก็ออกมาสองหกหนึ่ง เลขที่ออกมาวันที่หนึ่ง สิงหาคมมันก็สองหกหนึ่งค่ะก็ถูกไปหนึ่งงวดนะคะ ค่ะ บัดนี้ก็มางวดวันที่ สิบหกสิงหาคมแล้วค่ะเนาะ ก็เอาสอง สอง หกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สองหกหนึ่ง สิบหก สิงหาเนาะบัดนี้จะออกมาตัวใดเนาะค่ะเนาะ เอาสองมาตั้งค่ะสอง สองมาตั้งแล้วก็หก แล้วก็หนึ่ง กำลังวัน กำลังวันสองก็ หกศูนย์สี่ กำลังวันหกก็ ศูนย์สองสี่ กำลังวันหนึ่งก็หนึ่งสาม สองค่ะ อันนี้จะมาบวกกันนะคะ สี่บวกสี่ แล้วก็สองก็เป็นสิบก็ใส่ศูนย์นะคะเนาะ ใส่ศูนย์ ศูนย์ บวกสองแล้วก็บวกสามก็ได้ห้า นะคะเนาะ หกบวกศูนย์บวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะคะเนาะอันก็ออกมาเจ็ดห้าศูนย์นะคะ เจ็ดห้าศูนย์เนาะของงวดวันที่ สิบหกสิงหาคม ก็ออกมาเจ็ดห้าศูนย์นะคะเนาะ เจ็ดห้าศูนย์สิบหกสิงหาคม ก็ถูกไปอีกหนึ่งงวดค่ะ งวดวันที่หนึ่งกันยานะคะ งวดวันที่หนึ่งกันยา หนึ่งกันยาเนาะ หกสี่ค่ะ ก็เอาเจ็ด เจ็ดห้าศูนย์นะคะเนาะ เจ็ดห้าศูนย์มาตั้งค่ะเจ็ด ห้า แล้วก็ศูนย์ กำลังวัน กำลังวันเจ็ดก็ สาม สามเจ็ด กำลังวันห้าก็สาม สามศูนย์เนาะค่ะเนาะ กำลังวันศูนย์ก็ ศูนย์ ห้า สี่เนาะค่ะเนาะ บวกกันเจ็ด บวกศูนย์บวกสี่ ก็เป็นสิบเอ็ดก็ใส่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ สามบวกสามแล้วก็บวกห้า ก็เป็นสิบเอ็ด โอ้ก็เป็น ก็เป็นสิบเอ็ด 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 สามบวกสามแล้วก็บวกศูนย์ก็เป็นหกเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นหก ก็เป็นหก นั่นละค่ะผลออกมาแล้วค่ะเป็นหกหนึ่งหนึ่งของงวดวันที่ หนึ่งกันยายนนะคะ ออกมา หกหนึ่งหนึ่งค่ะ งวดวันที่หนึ่งกันยายนนี่เด้อค่ะเด้อ ที่ ถูกหรือผิดก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขมันก็เป็นแค่แนวทางเนาะ สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เพื่อจะไม่ได้ พลาดข่าวสารหรือคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวย มื้อนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีค่ะ